เกมรักลวง ว้ายชอบลุคนี้มาก นี่เป็นไงนี่ปึ้งโอ้ยเจ็บ <laughs> โอ้ย ว้าย ดูในเพจมันเกินพี่ โอ้ย จะบ้า คนว่าแบบโอ้ my god แต่น้องอ่ะแบบไม่ drop เลยเว้ยต้าห์อู๋ออฟโรดคือไม่ drop เลยอ่ะโคตรช่องวันอ่ะจริงปะ นี่รู้สึกว่ามีความช่องวันมากแบบ เปิดมาแบบ conflict ต่างๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B smile me อยู่กับอ้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีข่าวดีนะคะ ก็คือเราจะมาดู teaser The Wicked Game เกมรักลวงของต้าห์อู๋ออฟโรดกันค่ะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าดูไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่าดูสดในวันสนั่นจอนะคะ ทุกคนก็คือแบบกรีดกราดสลบเลยนะคะ ก็เราจะมา react อีกรอบหนึ่งลง YouTube นะคะ อยากจะกรีดแหละไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มแล้วค่ะ โอ้ my god รุ่นใหญ่มากค่ะ พี่ป๋อ
ต้องขอบคุณทุกท่านมาก
ตรงๆแต่พี่โมชนก
ๆ เลยทีเดียวนะครับ ที่ช่วยให้ผลประกอบการของธนาเวชของเราเติบโต มากกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ซะอีกครับผม เอามาครับมาครับ แด่ธนาเวช
คนไม่ดีแน่นอน อุ๊ย อุ๊ย
เรียกมาทำไมเหรอครับ ไม่ดีใจเหรอครับที่ผมกลับมา
คุณหนู อุ๊ยลูก ลูก โคตรจะเท่สะบัด อุ๊ย
ผมไม่เข้าใจว่าพ่อมันกลับมาทำไม
เด็กคนนี้หล่อหรอ
มันอยู่สิงคโปร์ของมันเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ตำแหน่งกรรมการบริหารฝ่ายวางแผนว่าง ฉันก็เลยเรียกให้พีมกลับมาช่วย
ว้ายชอบลุคนี้มาก นี่เป็นไงนี่ปึ้งโอ้ยเจ็บ <laughs> ช็อตนี้กำลังหล่ออ่ะ เราเป็นพระเอกตองตองได้ด้วยเหรอ นี่โอ้ my god โคตรจะหล่อบ้าเอ้ย นั่นแน่
คุณโอเคไหม
อีกอย่าง พีมมันก็เป็นลูกคนหนึ่งของฉัน
ผมฮอป ชุดดีดี
มีสิทธิ์สืบทอดธนาเวช
ชุดดีดี
มาทำงานกับผมไหม
นั่นแน่ ท่าทางเหมือนไม่เอา
ไม่เอาเหรอ เริ่มอะไร
เออเป็นไง อุ๊ยอย่าทำลูกฉัน นี่เป็นไงเลิศเลิศ เหตุที่ต้องมีบอดี้การ์ด
นี่ ของบางอย่างมันแบ่งให้กันได้ แต่บางอย่างมันไม่ได้
หมายถึงบอดี้การ์ดเหรอคะ
พิมคิดว่าถ้าทันเขารู้ความจริงทุกอย่างเนี่ย เขาจะรับสิ่งที่พิมทำได้หรอ
Oh my god
ไม่จริงคุณแค่อยากจะใส่ร้ายพีม
มึงแม่งโง่ มึงคิดเหรอว่าไอ้พีเป็นคนดี
คุณจะไปแคร์ทำไมวะ
Oh my god conflict เต็มไปหมด เอ้ย เอ้ย ว้าย ดูเด็ดเผ็ดมันเกินพี่ โอ้ย จะบ้า โคจะบ้า อุ้ยตีลังกา บูมากๆ
มาครับ มาดื่มให้กับความสำเร็จของธนเวศกันดีกว่า
ว้าย โอ้ยลูกคุณโดนหนักเลย
เสร็จงานเมื่อไหร่ มันก็คงส่งมึงไปลงฆ่าสัตว์ว่ะ
ดีตาย
แกไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉัน
โอ้ ว้ายหล่อโอ้ my god โอ้ย อืม
ทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องโกหก
อืม
ถ้าไป ผมยิง
แก ดูสายตาดิตาแดง ตาแดงแบบน้ำตาคลออ่ะ โห ทำถึงมากคุณนะคือแบบว่าโอ้ my god ต้องบอกว่าการแสดงอ่ะอันนี้แค่ teaser นะการแสดงแบบโตขึ้นเหมือนที่ออฟโรดบอกจริงแบบแปลกใหม่ขึ้นโตขึ้นแบบโอ้ my god เอาจริงออฟโรดเป็นคนที่เหมาะกับบทอะไรอย่างนี้มากๆเหมือนพี่อินดี้อ่ะแกหรือเหมือนอะไรที่มันแบบว่ามีความแบบ หน้าตาออฟโรดอ่ะมันมีความแบบถ้าไม่ยิ้มอ่ะมีความดุแล้วถ้าเล่นแบบร้ายๆอ่ะคือแบบโซะ เป็นคุณหนูคนเล็กที่ ทะเลนและโซะมีความร้ายอ่ะใครทีมคุณหนูพีม คอมเมนต์มานะคะ คนดีจริงหรือเปล่าคนดีจริงหรือเปล่าเรื่องนี้ดูไม่มีใครดีเลยพี่ทันเนี่ย ก็ยังดูมีความที่อาจจะดูดีอยู่มีความซื่อแบบว่าคุณแค่จะใส่ร้าย พีมอะไรอย่างงี้แบบรักเขาเต็มหัวใจปะเนี่ยเป็นบอกแบ็กหรออะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่ไว้ใจว่ะเรื่องนี้มันมีความเกมรักลวงมันอาจจะตลบพลิกแพลงอีกทีหนึ่งหรือเปล่าว่าแบบ บริการทันก็ไม่ธรรมดาแบบเป็นคนที่คุมเกมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแก คาดเดาเลยไม่ได้เลยคือเรื่องนี้นะต้าห์อู๋ออฟโรดได้เล่นกับแบบนักแสดงรุ่นใหญ่ และนี่รู้สึกว่าไม่ drop เลยคือมัน drop ไม่ได้และไม่ drop เลยคือแบบว่าพี่โมอย่างเงี้ยแบบตรงๆอย่างเงี้ยพี่ป๋อ ออร่าความร้ายมันออกอ่ะเข้าใจป่ะ ออร่าความร้ายมันออกความแบบไม่ดีอ่ะคนไม่ดีแน่นอนออฟโรดแบบ เออแก โอ๊ยจะบ้า มันมีความร้ายในสายตา มันร้ายกว่าน้องวีอีกอะดูทรงอะนะ ไหนจะภาพที่ spoil ออกมาอีกก็ดูแบบ ดูไม่ใช่คนดี แต่ก็เป็นคนดีในใจเรา โอเค ส่วนพี่ทันนะคะ จากที่ดู teaser เท่มาก ยิงมันแคทเธอรีน คือมีความเท่และบูเลิศมาก คือแบบดีดีดี แต่สิ่งที่ฉันเห็นเล็กๆในนั้น แอบเห็นความตลก ได้ยังไง มันดูเป็นความตลกแบบสู้อย่างเท่แล้วปึ้งหัวชนรถอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมขำพรืดเลย แกจะเป็นพระเอกบองบองเหรอ จริงเปล่า มันจะมีความตลกให้ฉันไหมเรื่องนี้อะที่ใส่ชุดแบบเป็นเกราะอะไรเงี้ยแล้วแว่นเหล็กอะ คือมันหล่อ มันหล่อหนึ่งมันหล่อสองมันดูมีความแบบ มันดูมีความพี่เท่งถือปืนอะมันมีความแบบตลกนิดนึงก็แบบว่า เอ้ย มันจะมีความตลกปะวะ แต่ก็หวังให้มันมีความตลกนะคะ แบบ ให้มันมีความต้าอู่นิดนึง พี่อู่อาจจะแบบอยากเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูเลยว่าจะเป็นยังไง หุ่นอู่โรสเนี่ยนะ ก็ให้น้องมันโชว์ อู่อาจจะห่วงไม่ได้ในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า ก็น่าจะดูในเผ็ดมันมากๆแน่นอน แล้วหุ่นน้องคือน้องปั้นอยู่แล้วอะน้องแบบ กินแต่ผัก เห็นนะ ในของที่แจ็คกี้ถ่ายใช่ไหมที่พี่แจ็คกี้ถ่ายอะเห็นน้องกินแต่ผักบอกว่าเออ lean หุ่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบหนูยังต้อง lean อีกเหรอลูก มันขนาดไหนกันเลยนะ เรื่องนี้น่าจะยังถ่ายไม่จบไหมก็รอดูนะคะตื่นเต้นอะเกมรักลวงโคตรช่องวันเอาจริงปะ นี่รู้สึกว่ามีความช่องวันมากแบบ เปิดมาแบบ conflict ต่างๆ ความแบบหลายเรื่องหลายราวที่มันดูแบบว่าปัญหาดราม่ารุมเร้ามากๆนะคะ เกมรักลวง ชื่อโคตรไทย ช่องวันมากเลิศ นี่เชื่อว่าต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าทำให้น้องไปได้ไกลแน่ คือในเรื่องการแสดงอ่ะมันดีมากเลยนะ เอาจริงว่าสายตา ฉากสุดท้ายที่ถือปืนยิงอ่ะ อู่โรสสายตาแบบตาแดงอ่ะ พี่อู่ตาแดงแล้วแบบ มันดูมีอะไรเยอะมากเลยในเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย การแสดงดีมาก อยากดูแล้วนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ดู teaser นะคะ ก็ไปดูได้นะคะ แล้วก็รอติดตามเลยเร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็คาดหวังว่าเร็วๆนี้นะคะ ก็รอเลยนะคะ เกมรักลวงต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้อ้ำด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย